ดอกไม้ ออกดอกอย่างสวยเลย ปลูกวันเดียวเป็นดอกเลย เริ่มดอกไม้ บรรยากาศวันนี้ ให้ดูบรรยากาศวันนี้นะคะ เป็นอึมครึมเลย ฝนลินจะย้อยจะย้อย ฝนลินน้อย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  นี่ จะให้ดูดอกกุหลาบ ดอกบัวเก็บไปวัดแล้ว เหลือแต่ ก้าน ดอกกุหลาบก็เก็บไปวัดหมดแล้ว แต่ขึ้นใหม่ ยังสวยเลย ดอกกุหลาบยังสวยเลย บรรยากาศมืดครึ้มเลย อากาศมืดครึ้มเลย กุหลาบ อันนี้คือดอกเข็ม นี่ก็ดอกเข็ม นี่คือดอก ดอกอะไรนะ ดอกแก้ว ดอกแก้วอะไร ดอกแก้วเล็กเหรอ ดอกโพเซียน นี่คือ ดอกบัวแต่เก็บดอกมันไปวัดแล้ว ก็เลยยังไม่ออกช่อใหม่ เนี่ยกำลังจะออกช่อใหม่ นี่ก็จะออกช่อใหม่เหมือนกัน นี่ก็เก็บไปวัดแล้ว ไม่มีเลย ออกช่อใหม่เหมือนกัน ส่วนครัว พืชผักสวนครัว ปลูกวันเดียวออกดอกเลย ปลูกวันเดียวออกดอกเลย นี่คือดอกไม้สวยๆประดับหน้าโทรทัศน์นะคะ มาดูดอกไม้สวยๆไปด้วยกันค่ะ นี่คือดอกไม้สวยๆประดับเครื่องเสียงนะคะ ถ่ายให้ดูว่าประดับอย่างนี้จะสวยไหม ใส่พื้นรอบสองแล้ว เสาก็เสร็จเรียบร้อยแล้วมันบอกพอ
แม่น
ครับพาดูเสา โอ้เหมือนเสาปูนไหมคะ นี่เสาไม้นะคะ เสาไม้ ใส่รอบ รอบสองเสร็จเรียบร้อย เหลือแต่ทาสีลงสี ผ้าผนัง โอ้ยขาวโป๊ะเลย จับดูไม่มีตะปุ่มตะป่ำเลย เหมือนเสาปูนไหมคะ ลงนัดทำรอบสองแล้วเหลือทาสี พื้นนี่ก็จะลงรอบสองแล้ว รอบแรกทำความสะอาด ลงไปเรียบร้อยก็ขัดแล้วก็ทำความสะอาดถู เอาฝุ่นออกแล้วก็มาลงรอบสอง นี่คือการลงพื้นรอบ รอบสองแล้ว ลงนัดลงพื้นบ้านรอบสอง บ้านไม้ ชั้นสองของข้างบนบ้าน มันเป็นไม้แต่เราจะทำให้มันเป็นเหมือน บ้านปูน ปิดรูทุกรูกันมดกันแมลงเข้า ถ้าเราไม่ปิดรูมดตัวเล็กๆมันชอบขึ้นมา เต็มเลย ลุงนัททำ ดูบรรยากาศรอบๆที่ลุงนัททำความสะอาดถู ขัดแล้วก็ถู ปัดฝุ่นออกเรียบร้อยแล้วก็ถู ดูแต่ละเสา เสาไม้นะคะ ไม่ใช่เสาปูนนะเนี่ย เสาไม้นะ ดูแต่ละเสาเลย ลุงนัททำได้ดีไหมคะ เสาไม้นะคะ ไม่ใช่เสาปูน เหลือลงสี ทำให้เป็นเสาปูนเลย ข้างบน ทำมาข้างล่าง แต่ละเสา แต่ละมุมบ้าน นี่ลงรอบสอง เหลือทาสี เดี๋ยวพอลุงนัททาสีเราก็มาดูอีกรอบ เอ้าทำไมดังอ๊อบแอบอ๊อบแอบมันไม่แน่นแล้วพอ
อืม
ดังเหมือนเดิม ดูวิธีลุงนัดลงยาแนวของพื้นไม้ วิธีลงยาแนวพื้นไม้ไม่ให้ คือพูดง่ายๆปิดรูนั่นแหละ ปิดรูไม่ให้มันมีรูแล้วเราก็ทำให้พื้นมันเสมอ เวลาเราขัด มาลงสีไม้มันจะได้ เสมอกันเป๊ะเลย จะได้ไม่ต้องตะบุมตะบำ ค่อยๆกรีด ค่อยๆแปะ ยาแนวก็มันมีไอ เขาเรียกอะไรนะปูนยาแนว สำเร็จรูปมาแล้ว เราไม่ต้องผสมเอง เดี๋ยวคลิปนี้จบแค่นี้นะคะ เข้ามาชมคลิปแล้วก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามดอน แฟมิลี่ให้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ